สวัสดีครับผม ผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม กะหิโทษตาม เอาแนวทางลาวพัฒนาของคนลึกลับคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ วันพุธที่สิบธันวาสองห้าหกแปด เบิ่งผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่พี่น้อง เด็ก เลขผลเลขล่างมีแค่ตัวสองตัวว่าผิด บนหกสองล่างสองหก ทั้งบนทั้งล่างมีเลขสองตัวมีสองกับหกเนาะพี่น้องเนาะ ขั้นผู้ใดรูดสองก็ได้บนได้ล่างรูดหกก็ได้บนได้ล่าง เพราะว่าเลขบนล่างมีเลขแค่สองตัวมีสองกับหกเนาะพี่น้องเนาะ ก็คิดได้คิดมานกันอยู่เนาะพี่น้องครับคนลึกลับเนาะพี่น้องเนาะ กับคนลึกลับนี่ก็คิดได้คิดคิดได้กันอยู่ดอก โอ้พี่น้องกำลังกี่โทรเอาพอดีมาพอดีเลย มาพอดีมาพอดีโอ้ยดับแล้ว เพราะว่าเพิ่นให้ตอดไปเนาะพี่น้องเนาะ เด็กเพิ่นเข้าตลอดเพิ่นก็บ่มี เอฟ ซี ก็จักได้บ่ได้บ่มีค่าน้ำชากาแฟให้เพิ่นเลย เพิ่นตอดมาแล้วเพิ่นก็ดับนะพี่น้อง เพราะ มาเบิ่งหลักฐานก่อนเพิ่นสิรับ หลักฐานเห็นบ่ของเพิ่นเข้าเก้าหนึ่งตรงๆ
ฮัลโหลพ่อ
วันที่ห้าครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ ตื่นมาก็มาสไตล์เก่าละ
โอ้แต่ว่าสุดเด่นบ่เข้าเนาะ
เดี๋ยวก็สิออกเดินทางแล้วมันก็ธรรมดา
โอ้ โอ้สิออกเดินทางแล้วโอ้สิไปทำงานแล้ว
ครับครับ
โอ้
รับจ้างรับใบไปธรรมศาสตร์
โอ้มันก็ยังงั้น เข้าแตะชุด
อ้าว
เข้าแตะชุดกันแต่
มันสมคุยบ่ซั่นพ่อ
ฮะ
มันสมคุยบ่เฮ็ดจังไดมันก็สิให้เฮาคือเก่าล่ะเทิงบนเทิงล่างว่าซั่นดอก
เออป้าที่โทษมันคือมากคักแต่
บ่รู้แล้วมันไปกองกันอยู่หั่นเนาะ
อืม
มันไปกองอยู่สุดบักหกตัวกับบักสี่ตัว เอามาขัดลงมามาเป็นบักสามตัวบักสองตัวมันบ่ต่ำ คือผมเว้าบ่ นั่นล่ะเหยียบเหยียบบ่เอาแล้วพ่อถึงว่า ตัวกันก็ไว้เหยียบบ่เอา
โอ้ยเอาไว้แล้วเนาะตัวกันสุดอันนี้ละสุดกันนี่มันเจงเห็นบ่นี่มัน
ก็จะว่า
เก้าหนึ่งก็เข้าตรงๆ
มันเลียนไปทางมันเลียนไปทางบักกันแล้วมันขึ้นไป มันขึ้นไปหลายเฮาหย่อนมันลงมาผมสิตัดมันลงมาว่ามาอยู่สองตัว มาอยู่สุดสามตัว มาอยู่สุดสี่ตัวมาอยู่สุดหกตัว มันไปอยู่แต่สิสุดสี่ตัวกับหกตัว ที่ผมว่างวดก่อนสุดบักหกตัวมันถือฮอดสามตัวแล้วมันออก หนึ่งสี่ห้าละมันไปอยู่สุดหกตัวมัน เอาหย่อนมันลงมาก็อยากอยากให้มันเหลือลงมาหน่อยตัวนะ
อืม
ถ้ามันลงมาสุดสองตัวก็บ่ถืองวดนี้ก็บ่ถือ บักสามตัวก็บ่เข้า คือบักเด่นเฮาน่ะเห็นบ่
เออแม่น
บักเด่นบ่มีจักตัวได้รอบนี้
โอ้บักเด่นอันบักเด่นก็เพิ่งหลุดนี่ดิเนาะ
เออผมก็อยากให้มันหลุดอยู่
เอาคือวางซั่น
มันโดน
โอ้มันโอ้มันโอ้มันเดินยาว
มันโดนยากแล้วมันระวังยาก
อืมเออเออแม่นอยู่แม่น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 มันเดินยาวแล้วว่างยากตัวเก่งมัน
เออมันโดนยากแล้วครับมันได้ครับมันได้หยุดจัก สองเที่ยแล้วบัดมันเดินแล้วบัดเฮาสิมั่นใจเข้าใจบ่
อืม
มันเดินหลายมันโดนหลายมันก็ระวังยากมันต้องผิดละงวดใดงวดใด มันก็เลยบ่เดินแล้ว
อืมโอ้มันมันมันต้องมันต้องผิดงวดใดงวดหนึ่งเนาะ
ครับมันก็ต้องผิดแล้วเนาะมันสิเดิน เป็นร้อยเที่ยมันก็ไปบ่ไหวว่าเบิดน้ำมัน
แม่น
<laughs> ผมก็ยังดีใจอยู่มึงแล้ว
แม่นอยู่โอ้ แม่นอยู่
มันก็ไปมันก็ไปย้อนอยู่บักกันบ่ได้ละพ่อซั่นล่ะ
อืมแม่นอยู่อ่ะเออแม่นอยู่บักสุดเก่งมันก็เดินยาวอยู่ดีน่ะ
อืมเดินยาวมาพ่อก็แนมเบิ่งเนี่ยมันก็ต้องไปอยู่บักนั่นเห็นบ่บักเก้าหนึ่งไปอยู่บักปุ่น
เออ
บักนี่ก็ยังมาไปอยู่บักหกตัว มันมันบ่หนีจากบักหกตัวดอกแต่ว่าคันหกตัวแล้วมันจับมันเป็น บ่สามสิบคูณบ่พ่อแม่นบ่ล่ะ
<laughs>
ถ้ามันบ่ต่ำ ถ้ามันบ่ต่ำบ่เก่งนะ แต่งวดนี้ก็ เอาอีกตัว มันมันบ่หนีก็ได้ พอตั้งไป
อันกำลังเขียนวันที่
ครับครับครับ
ซุมนี่แม่นเบิดบ่อันนี้
เอาตั้งแล้วบาดนี้ตั้งแล้วแล้ว
ครับ
ซุมนี่บ่
เอาบักเก่งเฮาคือเก่าล่ะ
ยี่สิบเจ็ด อันนี้สอบ
บักเก่าล่ะ
เอออย่าไปป่าไม่ได้มันหัวตะหลุดอย่าไปอย่าไปเอาทีมดิ
มันมันบ่ปาเด้อพ่อมันเฮ็ดใหม่มันก็ได้คือเก่าเด้
เออ
พ่อเบิ่งดูว่าเอามันออก สองหกหกสองเฮ็ดแล้วมันยังได้คือเก่าอยู่แสดงว่ามันสิมาต้อนรับปีใหม่เฮา
เออ ก็บ่
พ่อระวังดีๆโลดระวังโลดมันอยากให้คือหยังนี่
อันบ่แม่น อันบ่อันบ่แม่นอันบ่แม่นมันอยากให้เฮาได้มีเงินกินปีใหม่บ่
ลองเบิ่งซะพ่อเอาสามสี่ห้าล่ะ
อันสามสี่ห้าที่
ครับตัวเก่าเลย
สาม สี่ห้า
เอาเฮ็ดจังไดมันจังได้ตัวเก่านั่นล่ะพ่อก็เบิ่งเอาสิล่ะมันสิแนมมา มันยังมันบ่มันบ่เก่งแต่ว่างวดนี้มันกลับมาเฮ็ดหยัง กลับมาให้เฮา เอา พอพอตั้งตัวสามสี่ห้าแล้วก็เอา แปดเก้า ศูนย์หนึ่ง
บ่เลขเล่าซื้อสองหกหกสองเลยทั้งบนทั้งล่างเลย
โอ้แม่นอยู่แต่ว่าบ่ได้ซื้ออันนี้หยังก่ออันแปดแปดเก้าที่
แปดเก้าศูนย์หนึ่ง
แปด
มันต่ำผมก็สิม่วนใส่มันเบิด
เก้า แปดเก้า ศูนย์หนึ่ง
ครับ ถ้าเฮาเก้าคู่นึงมันก็บ่หลายดอกแปดคู่มันก็บ่หลายดอก ผมยังบอกว่าบ่ต้องกลับมันก็ยังกลับให้พร้อม ตั้งแล้วแม่นบ่พ่อ
ตั้งแล้ว
เออ ตัวนั้นเน้น สี่กับห้า
โอ้เอาสี่ครับ
งวดนี้บ่เอาบักสามงวดนี้เอาสี่กับห้า
บักบักสามบ่เอาเอาสี่กับห้า
ครับ
แตกตัวนี้
พ่อก็ใส่ไปเลยอ่านบักเก่งเขาลงมา ใส่กับบักแปดกับบักเก้า กับบักหยังสิตั้งไว้ให้ละ
กับบักศูนย์กับหนึ่ง
ครับพ่อก็ตั้งไปเลย
อืม
เพราะว่าหวบมามันก็สิเป็นแปดคู่ แล้วก็สิเน้นให้ดอก
เอา สี่สี่แปดเนาะ
ครับ
สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง
ครับบักหาลงมาบาด
ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง
มันมีตัวกันอยู่ตัวหนึ่ง สิใส่มันคือมีแล้วพอเอาอยู่บ่ฮึ
มีตัว ตัวใดตัวกัน
มันมีอยู่หันแล้ว มันต่ำกันเด้มันมาต่ำอยู่
โอ้มันมาชนกันกับตัวใดตัวกัน
มันสิเป็นศูนย์ห้าหนึ่งห้าคันสิเอาเพราะตัวนั้นมันมีอยู่เทิงแล้ว
โอ้ โอ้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 มันมีมาแล้ว
ครับ เฮาเฮา เฮาสิลงอยู่บ่ฮึคันลงมันก็สิหลายตัว
อันห้าศูนย์ห้าหนึ่งนี่
ครับ
เอามันมีแล้วเด้นี่
มันมีแล้ว เฮาเฮาต้องลงไปตัวมันบ่มีเนาะเพราะให้เพิ่นไปกันเนาะตัวนี้มันมีอยู่แล้วเนาะ
เออมันห้าศูนย์ห้าหนึ่งแล้วอันขั้นมันส้นกันเฮาก็เน้นเอาต้นตัว
เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดเฮ็ดจั่งใดมันก็ต่ำกันแล้วแหม
อืมโอ้ ก็แสดงว่าเลข อันแสดงว่าเลขสองสูตรมันส้นกันที่
มันส้นกันแล้วรอบนี้ว่า
อืม
มันมันเจ๋งเป่งก่อนมิกกี้พร้อม
โอ้ส้นกันห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
เอาเอาห้ามันติดกันก็เอา สามห้าซะว่า
เออเออ
ห้ามันออกนำกันที่บักบักเก่งน่ะ
เออบักเก่งคานมานำกันแม่นอยู่ กันไว้เพียพี่น้องเพิ่นมัก
ครับ ลงมองลงลองมาเอาเก้าเจ็ด กันไว้สองคู่
เก้าเจ็ดติ
ครับ แต่ว่ากันไว้แต่ว่าผมผมว่ามันมาแล้วมันมาซุ่มบักเก่งแล้วแล้วล่ะ แต่ว่ากันไว้เพราะว่ามันมีเด้มันมีอยู่
บาดนี้เลขวิ่งเน้นตัวใดเลขวิ่ง เน้นหาบ่
วิ่งวิ่งผมสิเน้นหา
อืมเพราะว่ามันส้นหา
ครับมันส้นหา ส้นหาก็ต้องเอาบักหา คันที่ว่าบักสี่มันก็ศูนย์สี่ก็เต็มอยู่หั่นแล้วมันมันมันม่วนแล้วรอบนี้ มันมันบ่ใหญ่ทอบางหนึ่งกันซ้ำบางหนึ่งมันใหญ่ถ้าเฮาจับบักหกคู่มันก็กองกันเอเล่แล้วพอเพราะว่า
อืม
บักหกตัวกับบักสี่ตัวมันกองกันแล้วแต่ว่าเฮามันก็ไกลกันมันหลายเฮาก็บ่อยากเอาเนาะ เฮาอยากหย่อนมันลงมา เดี๋ยวนี้มันหย่อนลงมาอยู่ทางใต้แล้วบาดนี้ มันหย่อนอยู่บักสองตัวนี่ก็บักสามตัวนี่หนึ่งบาทนี่ บักสี่ก็บักหกเขาก็เอาใส่อยู่แต่ว่าน้อยๆบักห้าแล้วก็เด้อ คันเน้นเน้นบักห้า บักใดติดบักห้าละ
โอ้แสดงว่าเน้นติดหาหมด
ครับ
อืม
ผมสิเอา ห้าเก้า ห้าแปด
เอาคือว่ามันส้นนั่น คือว่ามันส้นหาศูนย์หาหาหนึ่ง
มันมันตัวนั้นมันอยู่มันอยู่สุดบักหกตัวมัน มันก็ติดคือเก่าแล้วพอแต่ว่าผมสิเน้นตัวนี้
โอ้อันส่วนตัวนี่คือมัก
ครับเน้นเน้นบักหย่อนลงมานะบัก
หาเก้า หาแปด
แม่นมันไปอยู่พุ่นมันก็เฒ่าคือเก่าล่ะมันก็ถือคือเก่า
อ๋อ
ความว่าว่าสิเน้นคู่เดียวละหาเก้า
<laughs>
เอาแปดติดนำก็ซะ
เนาะ
หาเก้าแปดหยังก็หาแปดจังซี่ซะมันใกล้กัน
แม่นอยู่ เลขคู่เดียวเน้นคู่เดียวมันมินพุ่นเนาะ
คู่เดียวมันสิเหลือเกินโพดติสิคร้านไปหาซื้องัว
<laughs> อืมครับ
ใส่ใส่บักเก่งเฮาเอิ้นคือติดหาล่ะ
จังได้ก็จังได้ก็ต้องมาเนาะ
ครับ ลงมาตามสไตล์มันล่ะเพราะว่ามัน
อืมเพราะว่าเพราะว่ามันไปแล้วเนาะ
ครับ
มันไปแล้วมันต้องโง่ขึ้นมาล่ะสุดเจง
คือว่ามันมันมันบ่รอดไปจักงวดสองงวดนะถ้ามันรอดไปงวดนี้ก็ก็บ่รอดนะพ่อมันก็จะไปติดประกันคือเก่า
อืม
บักเลาะๆมันบัก พื้นที่อิหยังซุ่มถึงใกล้ๆกันล่ะคันบ่มีตัวหาคือผมเน้นนี่ว่าบักหานี่ โอ้ยอิหยังก็ สไตล์ขี้คุยนะ
<laughs>
<laughs> พอจำได้อยู่ตัว บอกเพิ่นเด้อเพิ่นสไตล์ขี้คุยเพิ่นแล้วว่าซั่น บักหา
หานี่มาแน่นอนเนาะ
ว่า ขึ้นหลังมันก็ว่าจังซั่นล่ะพ่อเอ้ย เดือนหน้ามันยังมาหาเฮาคือเก่าอยู่ก็แสดงว่ามันอยากให้เฮาได้ปานนั้นตัว คนละทีบคนละเดือนนึง มันยังติดขึ้นมาอยู่ว่านี่แหม เอ้ามันคือบ่ไปนี่ว่าซั่นดอก เข้าใจ
ครับ ครับครับ
ครับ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 
ครับสวัสดีครับผม
ครับนี่ล่ะเด้อบักห่าล่ะเด้อติดติดเพิ่นว่านั่นล่ะ
ครับ อ่ะพี่น้องเฮา ของคนลึกลับเพิ่นมั่นใจที่หาตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ สายวิ่งสายแล่นก็เลย บัดฟานก็เดินยาวอีหลีของเพิ่นมันก็หัวตะลุดเมื่อคืนนี่ตัวเจงของเพิ่น ตัวเจงของเพิ่นมันก็หัวตะลุดเมื่อคืนนี่แหละเป็นงวดแรกนี่ เห็นบ่นี่ สามกับสี่นี่หลุดเป็นงวดแรก แต่มันก็เข้าเลขจับคู่อยู่นี่หกสองสองหกเข้าบนล่างเลยนี่ เพิ่นว่ามันไปบ่เกินสองงวดดอกตัวเจงว่าซั่น เดี๋ยวก็โง่ขึ้นมา มันก็หัวตะลุดเนาะ นี่ สามสี่ห้า ตัวประกบนี่ก็แม่น แปดเก้าศูนย์หนึ่งนี่ตัวประกบ ส่วนจับคู่ก็ สี่แปดสี่เก้า สี่ศูนย์สี่หนึ่ง ห้าแปดห้าเก้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่งกันสามห้า เก้าเจ็ดเอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอเอาขั้นมากระจังจัดบ่มากระพานเด้อพี่น้องเด้อ เอาขอบคุณคนลึกลับหลายๆขอให้พี่น้องเฮามันมันอีกขอให้เข้าบนล่างอีกเด้อ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม